กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของ Gen X นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวตัว ฐานตั้งโมเดล ไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรนะ ฉากฉากเหรอ ฉากโรงเก็บโมเดล บอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะครับ อันนี้พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีเขาส่งมาให้ ให้ผมเอามาลองประกอบเล่น ก็ไหนๆก็ได้มาแล้วจะเอามาประกอบเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอามาถ่ายเป็นคลิป รีวิวไปเลยดีกว่า เผื่อมีใครกำลังดูอยู่แล้วสนใจว่าอยากจะซื้อจะได้ตัดสินใจง่ายๆ นั่นก็คือ ฉากโรงเก็บ อันนี้ เท่าที่ดูน่าจะเป็นงานจีนนะครับ ผมไม่มั่นใจว่า มันยี่ห้ออะไรอ่ะ ชื่อของมันคือ Compos Able Action Base รหัส เอ็น จี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ มองจากข้างกล่อง เห็นว่ามีดีคอลให้ด้วย กล่องใหญ่อยู่นะ ถ้าเทียบ อ่ะผมลองให้เทียบดูกับอันนี้ละกัน กล่องไฮเกรด เซต้ากันดั้ม นะครับ ดูความหนา เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่าภายในนี้มันมีอะไรบ้าง กล่องหนาขนาดนี้ให้ชิ้นส่วนอะไรมาขนาดไหน แล้วก็ จะลองประกอบดู เอาละครับ คราวนี้เราจะมาลองแกะดูเลยนะ โอ้ โอ้ อ้าว นี่มันกลายเป็นด้านผิดด้านซะงั้น อือหือ แน่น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  แน่นแน่นแน่น โอ้ โยนไปซะ โอ้โห มาเต็ม ดูชิ้นแรกก่อน ใบประกอบ มาเป็นเล่มเลย แข็งด้วย ปกแข็ง เป็นใบประกอบขาวดำนะ โอ้จำนวนแผงไม่เยอะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแผง มีที่เป็นเหมือนจอยด้วยเหรอ อืม เอ๊ะ ทรงเหมือน Action Base หน้าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่กี่หน้าเอง อ่ะ คราวนี้มาดูงานกันดีกว่า แผงแรก ก็เนื้องานก็ สังเกตจากภายนอกนะครับ เห็นเด่นชัดเลยก็คือเนื้อพลาสติกที่เป็นสไตล์แบบเนื้อพลาสติกจีนอ่ะ มันจะแตกต่างกับเนื้อของบันไดอ่ะ คือมองจากภายนอกมันก็เห็นแล้ว มันจะออกเป็นลักษณะ มีความมันวาว แล้วก็ เนื้อมันจะนูนๆมากกว่าปกติ แต่อันนี้เขาไม่ได้ก๊อปจากอะไรมานะ มันก็เลยน่าจะมีความคมของชิ้นงาน จะไม่เหมือนพวกงานที่ก๊อปจากโมเดลบันไดอ่ะ พวกนั้นน่าความคมมันน่าจะลดลง อืม ก็ เนี่ยสไตล์งานจีนครับ ก็จะมีโค้งแบบนี้นะ เห็นไหมโค้งมาจากในกล่องเลย ไม่รู้เป็นเพราะว่ามันกดทับหรือว่า เป็นแบบนี้เองตั้งแต่การผลิต แต่ก็จะเจอ งานโมเดลจีนที่เป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับ ซึ่งแต่เดี๋ยวประกอบไปอาจ อาจไม่มีผลอะไรมากนะครับ อันนี้คือ decal ที่เขาให้มา ที่ดูเท่าที่เห็นก็น่าจะเป็น decal น้ำนะครับ แล้วนี่คงจะเป็นส่วนของ base กลาง ทุกชิ้นแพ็คอยู่ในห่อหมด อ๋อ อันนี้ที่ดูตอนแรกเหมือนจอยแต่ไม่ใช่ มันเป็นเป็นน็อต เป็นเหมือนกับเป็นรูน็อตน่ะ อุดอุดตามรู น่าจะเป็นพวกรูตามในฉากเนาะ อืม โอ้ ชิ้นใหญ่อยู่เนาะ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกเหมือนมันมันเยอะ มันเยอะกว่าในใบประกอบบอกแฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มองผ่านๆเลยไม่มั่นใจ ดูอีกทีหนึ่ง อ๋อ <coughs> คือมันมีไม่กี่แบบ แต่มันจะมีอย่างเนี้ย มีสี่ สี่แผง อันนี้มีสองแผง อันนี้มีสี่แผง มันก็เลยเยอะ มี มีแผงที่ซ้ำๆกันเยอะ แผงหลักจะมีอย่างละแผง โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมลองประกอบแล้วเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้ว เอาโมเดลมาวางแล้วเป็นยังไงบ้าง เอาละครับ หลังจากประกอบเสร็จ ต้องบอกว่าใช้เวลา พอสมควรเลยทีเดียว ตัวฐาน มีรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งผมว่ามันประกอบค่อนข้างยาก ถ้าใครเคยประกอบโมจีน นั่นแหละครับปัญหาเดียวกันเลย เวลาประกอบอะบางที การที่จะประกบหรือจุดที่จะต้องยึดอะไรพวกนี้บางทีมัน เข้า เข้ายากอะประกบประกอบเข้าไปยาก แต่ต้องยอมรับว่ามีการออกแบบ รายละเอียดมาดีนะ รายละเอียดเขามี มีดีเทลเยอะ มีลูกเล่น นะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ พวกมือกล นะพวกนี้ ออกแบบมาให้มัน ขยับ มีลูกเล่นอ้าได้ นี่อ้าได้นะ เราสามารถจะยับจะ เราสามารถที่จะขยับได้ แต่ว่ามันหมุนหมุนไม่ได้นะ มันแค่ขึ้นมาแนวนี้ แล้วอันนี้เราสามารถหมุนได้ แต่ว่ามันจะแข็งมันจะแน่นนะครับอ่ามันจะแข็งมันจะแน่น แล้วก็ ข้อดีข้อดีนะก็คือ เป็นเป็นฉากที่มีรายละเอียดดีนะครับ มีลูกเล่นมีกิมมิค ให้ให้เราเล่นหลายอย่าง ทางที่วางอาวุธเอ่ยที่วางโล่เอ่ยอะไรพวกนี้ มีการ ถอดเปลี่ยนเพื่อให้กลายมาเป็น Action Base ได้ แต่ การออกแบบตรงนี้มัน มันค่อนข้างจะยุ่งยากก็คือต้องถอดชิ้นนี้นะครับ ถอดชิ้นนี้ กับเสานี้เพื่อออกมาเป็นแกนของ Action Base ถ้าประกอบไปแล้วเนี่ย เอาง่ายๆผมไม่อยากถอดอะ เพราะว่ามันไม่ได้ประกอบง่ายเลย แต่เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูว่าในใบประกอบมันมีออกแบบไว้นะ สามารถถอดเสานี้นะ ถอดเสานี้เพราะมันออกแบบมาให้ขยับขึ้นลงได้ มีตัวสลักยึดเอาไว้ แล้วก็ใช้ชิ้นนี้มาเป็นฐานรองนะครับ คือมีการใช้พวก อุปกรณ์ที่อยู่ในฉากเพื่อตัดเอามาประกอบ กันให้เป็น ขาตั้งของ Action Base เหมือน เหมือนแบบนี้ มาเหมือน Action Base แบบนี้เลยนี่ คือเสานี้จะเป็นอันนี้ นะครับ คือเสานี้ นะครับ เสานี้ทั้งอัน เสานี้ทั้งอันนะครับ ถอดออกมาแกะนะ มันไม่ใช่ถอดแล้วประกอบเหมือนแปลงร่างนะ แกะออกมาแล้วเอามาประกอบใหม่เป็นอันนี้ ส่วนตัวนี้ นะครับ ตรงนี้ ก็จะมาใช้แทนตัวนี้ แล้วก็จะใช้เสาตัวนี้ มาแทนตัวนี้ ซึ่ง มันจะต้องแกะ มันไม่ใช่แค่ถอดออกมาแล้วมันประกอบได้เลย มันต้องแกะแกะแกะออกมาแล้วเหมือนกับประกอบใหม่เลย ผมก็เลยไม่อยากจะแกะมัน แต่มันก็มีชิ้นนี้มาให้ด้วยนะ ชิ้นนี้ ก็ดูแข็งแรงดูใหญ่ดีนะ ก็มาสวมมาไว้ทำทำเป็นส่วนของ Action Base ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่สูงมาก มันจะไม่ได้ยาวมาก ยืดได้ในระดับหนึ่ง แต่พอยืดแล้วมันกลับรู้สึกก้องแก๊ง ต้องล็อก ล็อกมันก็จะแน่นขึ้น แต่ก็ยังโยกได้อยู่ดี ถ้าเราจะประกอบออกมาเพื่อให้มันเป็น hanger หรือโรงเก็บไปเลยดีกว่า หรือถ้าใครอยากจะได้เป็น Action Base ประกอบเป็น Action Base นะ ซื้อกล่องนี้เพื่อจะเอาเป็นแค่ Action Base นะ ไปซื้อ Action Base ของบันไดเอาก็ได้ อ๋อ แล้วก็ Action Base ของบันไดนี่ กับตัวนี้นะครับ มันล็อกกันได้ด้วยนะ เนี่ย ล็อกกันได้ด้วย เดี๋ยวลองเอาหุ่นวางดู ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสเกลหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ ถ้าจะวางหนึ่งต่อร้อยก็อาจจะต้องขยับไอ้เสานี้ให้มันสูงขึ้นเพื่อหลบ หนึ่งต่อร้อย ก็น่าจะวางได้นะ แต่ผมไม่มีสเกลร้อยอยู่พอดีนะ จะมีตัวที่มันใกล้ใกล้เคียงสเกลร้อยอยู่ก็คือ อ่ะ ตัวนี้ใกล้เคียงสเกลร้อยสุดแล้วที่ผมคว้าได้ใกล้ตัว ต้องขยับไอ้เสานี้ออกก่อน หันไปที่อื่น อืม อ่ะ พอได้ไหม สเกลร้อย แต่จริงๆมันคือร้อยสี่สิบสี่นะตัวนี้ แต่ความสูงของโมหนึ่งต่อร้อยอ่ะ น่าจะประมาณนี้แหละ แต่ตัวนี้คือร้อยสี่สิบสี่นะ เป็นยังไงบ้างครับ ข้อดีข้อเสีย สรุป ข้อดีข้อเสีย อ่ะ เรามาสรุปข้อดีข้อเสียกันนะครับ ข้อดี รายละเอียดของฉากดี มีลูกเล่นเยอะ ถอดประกอบออกมาเป็น Action Base ได้ สวยงาม ข้อเสีย ประกอบยากในระดับหนึ่ง มือใหม่อาจจะต้องใช้ความพยายาม นิดนึง บางจุดการประกอบ มันอาจจะไม่เข้าง่ายๆ อาจจะต้องมีการตัดแต่งหรือมีการเจาะคว้าน ช่วยเพื่อที่จะประกอบเข้าไปได้ ที่ผมเจอ ก็อย่างเช่นตรงจุดนี้ ตรงนี้เนี่ยผมต้องคว้านเพิ่ม ไม่งั้นไม่สามารถใส่แกนสลักยึดได้ กล่องอื่นไม่รู้เป็นไหมแต่กล่องผมมาเป็น ผมต้องคว้านรูตรงนี้เพิ่มหน่อยหนึ่ง ไม่งั้นใส่ไม่เข้า แล้วก็ที่จะต้อง ระวังเป็นพิเศษก็คือไอ้ตัวรั้วพวกนี้ มันออกแบบมาเพื่อให้ ยึด แต่ด้วยที่ว่า มันออกแบบมา เพื่อให้เป็นลักษณะแบบ snap fit เนี่ยก็คือใส่เข้าไปได้เลย ไม่ต้องใช้กาว นั่นคือการที่เขาออกแบบมา แต่ในความเป็นจริง ด้วยการที่มันเป็นเป็นเกรดโมจีนอ่ะ มันก็เลยมีความที่มัน สเกลมันไม่ขนาดมันบางทีมันเบียดเบียดกันมากแล้วมันก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาอันนี้คือผมยังไม่ได้ยึดกาวนะผมแค่เสียบมันลงไปจริงๆตรงนี้ถ้าจะให้มันตรงน่ะคงจะต้องมีการตัดแต่งด้านตรงตัวยึดด้านล่างของมัน และอันนี้มันก็มันจะหลุดง่ายนะ เนี่ยมันจะหลุดง่าย ตรงนี้ที่ผมจริงๆมันตรงนี้มันก็ต้องมีนะแต่ว่า ผมเหนื่อยเกินแล้วที่จะต้องมา คอยมาจับไอ้ไอ้เนี่ยจริงๆรู้ว่ามันมีเยอะกว่านี้มันจับแล้วมันหลุดแล้วก็ ใส่แล้วบางทีมันไม่พอดีก็เลยอ่ะใส่ไปแค่นี้ก่อน พอถึงเวลาเดี๋ยวเกิดถ้าอยากจะทำสีเนี่ยมันต้องมีการเอามาตัดแต่งอาจจะต้องใช้กระดาษทรายมา ลด มาลูบเพื่อให้มันใส่เข้าไปได้ง่ายๆแล้วค่อยใช้กาวยึดเข้าไปเลย อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพว่า สำหรับฐานตัวนี้ น่าสนใจไหมในความรู้สึกของเพื่อนๆ โอเคครับ ส่วนที่เหลือก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วล่ะว่า คุณจะชอบไหม ส่วนเรื่องสนนราคาผมตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ซื้อมีคนเขาส่งมาให้ ซึ่งครับผมไม่ได้ ไม่ได้รับจ้างอะไรมาหรอกนะเพียงแต่ว่าเออเขาให้มาแล้วมีโอกาสอยากจะมาทำคลิปก็เอามาทำคลิปลง เห็นมีขายกันอยู่แล้วนะตอนนี้เข้ามาในไทยแล้วนะ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ